สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนมาวันนี้ครับออกงานสามคันนะครับผ่านสามและผ่านเจ็ดนะครับแต่ผ่านสามเราจะไป เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับกับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับเราจะไปไถบุกเบิก ส่วน แอล ซี เจ็ด นะครับไอ้น้องแทนสายดันของเราจะออกไปไถแปลงป่ายางนะครับซึ่งเราจะโดดเดี่ยวน้องแทนช่วงนี้เราจะไม่ไปกับใครนะครับให้มันอยู่คนเดียวนะเพราะว่าถ้าไปไปทำงานร่วมคนอื่นมันชวนคนอื่นนั่งไม่ค่อยได้ทำงานทุกคน ก็เลยให้แทนไปคนเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะออกตัวพร้อมกันนะครับวันนี้ตอนนี้เที่ยงพอดีนะครับ ไปแทนไปฝั่งนู้นเลย ได้ดวงด่าได้น้องแทนทุกคน <laughs> เราจับมันแยก <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูน้องแทนไถนะครับแล้วถ้ามีเวลาพอเดี๋ยวจะพาไปดูไถบุกเบิกป่านสามด้วยครับทุกคนเดี๋ยวเราไปส่งให้น้องแทนที่แปลงกันก่อนนะครับไป let's go เอาละครับ มาถึงแปลงเรียบร้อย แปลงนี้นะครับก็เป็นแปลงสวนยางแก่นะครับซึ่งเขาก็ตัดแล้วแหละแต่ว่าเขาอยากจะหยุดหลังไว้สักหนึ่งปีนะครับเพื่อแล้วเขาก็อยากจะไถเพื่อพลิกฟื้นหน้าดินนะครับเพราะว่าดินมันไม่ได้ไถนานแล้วไงทุกคนก็ตัดแต่หญ้านะครับเขาก็เลยอยากจะไถเพื่อพลิกฟื้นหน้าดิน เพื่อตัดรากฝอยแล้วให้รากฝอยมันงอกไปอีกหลายๆอันนะครับนี่เขาก็หยุดยางกันแล้วนะ ไถปิดโคน ไถปิดโคนปิดโคนอ่ะมาดูแตนตั้งผานนะครับแตนจะตั้งได้หรือเปล่านะทุกคน ชุดนี้นะครับเป็นผานหกตาช้างใบยี่สิบสี่แต่เราอัพใส่ใบยี่สิบหกนิ้วนะครับซึ่งเราก็ลองตุ๊กตาตรงนี้นะครับสองข้าง ขึ้นนิดนึงนะครับถ้าเราไม่ลองมันจะติดโครงตรงนี้เนาะ แขนกลางเราใส่รูบนนะครับเพราะว่าแปลงนี้เราไม่เน้นให้ลึกเท่าไหร่นะครับแค่ให้มันตะกุยดินเนาะให้ตัดรากฝอยขาดแต่ก็อย่าให้ถูกรากใหญ่ข้างล่างนะครับ นี่ดินค่อนข้างแข็งเลยนะครับ เอาแทนตั้งหวานไง นี่ครับ มันก็ไถไม่ค่อยเข้านะทุกคนเพราะว่าดินมันไม่ได้ไถนานแล้วครับ ไกลแกนกลางเลย ไกลแกนกลางอีกไกลอีกไกลอีกแขนกลางอ่ะคือเราคลายให้มันสปริงเวทกดแต่ถ้าเราคลายเยอะลูกหน้ามันจะลอยทุกคนแล้วพอลูกหน้าลอยลูกหน้าจะไม่ค่อยกินเราก็ต้องปรับแขนข้างขวาลงนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองไถดูอีกที อ่าไถเข้าแล้วครับ โอ้ยไม้ โอ้ยเป๋เป๋เป๋ เป๋แดนเป๋ โดนไม้ตอนนั้นครับเป๋เลยครับ เกียร์สอง เขาไม่เขาไม่จำเป็นต้องให้มันลึกมากนะครับทุกคนเพราะว่าเขาแค่อยากให้มันตัดรากฝอยเฉยๆจุยๆอะไรแบบนี้ทุกคนแค่กระจุยกระจุยอะเนาะ เนี่ยประมาณนี้ผมว่าสวยทุกคน นี่ครับไม่ถึงรากแก้วนะครับแค่รากฝอยขาดนะ เออประมาณนี้แหละสวย ฝานยังดึงๆอยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าดินค่อนข้างจะแข็งแต่ไม่เป็นไรทุกคนแค่นี้เรายังคุมรถได้ครับ นี่ครับสี่เจ็ดใส่ใบยี่สิบหกนิ้ว ไถไหวนะครับ โอ้รถค่อนข้างเป๋หน่อยๆ นี่ครับใครที่มีสวนยางแก่นะครับแล้วอยากจะหยุดไว้สักปีรู้สึกว่ายางน้ำยางมันไม่ค่อยออกนะครับ ให้ไถนะครับทุกคนไถเพื่อตัดรากฝอยนะครับหนึ่งรากที่เราตัดนะครับมันจะงอกมาเป็นห้าถึงหกรากในในครั้งต่อไปนะครับซึ่งมันจะสามารถเพิ่มพูนน้ำยางกับเราได้ แต่มันใส่เกียร์กระต่ายสองนะครับทุกคน ไป ค่อนข้างจะเป๋นะครับ เวทกดไม่อยู่เลยครับ ไปครับไปไปไป นี่ครับดูรากทุกคนไม่ค่อยมีน้ำยางเลยนะครับ โอ้น้ำยางไปไหนหมดเนี่ย ต้นยางนะครับที่จริงถูกรากแบบนี้น้ำยางต้องมีเนาะ นี่หรือว่าดินมันอาจจะแน่นแล้วรากข้างใต้มันชอนชัยไปไม่ลึกเท่าไหร่ครับไม่ถึงแร่ธาตุสารอาหารเนาะ มาแล้วครับมาแบบเป๋ๆครับเฉียงๆครับ โดนดินแข็งๆเข้าไป เสียงท่อโคตรกระหึ่มโคตรระห่ำเสียงท่อมากครับ เสียงท่อดังดีมากครับผมชอบเสียงท่อแล้วกัน คอลั่นนะครับ คอลั่นแทรกเตอร์โอมรุ่น limited ครับ ทำมาแค่หนึ่งร้อยใบทั่วประเทศ ไป นี่ไถเข้าดีครับ โอ้ยลากกระจุยกระจายนี่ครับลงไปแค่ไม่ถึงฝ่ามือนะครับผมว่าสวยมากเลยทุกคน ไถแค่พลิกหน้าดินนะครับที่มันแน่นๆเนาะ มา มาแบบเป๋หน่อยๆครับ เป๋หน่อยๆครับ เป๋หน่อยๆครับเดี๋ยวจะไม่หน่อยแล้วครับ เป๋เยอะแล้วครับ ไม่ได้เป๋หน่อยแล้ว <laughs> เอ้ย เอ้ย ไปแบบเป๋ๆครับทุกคน เน้นดินพริกครับ <laughs> แทน ไปแล้ว อ่ะโอเคทุกคนคลิปนี้ก็มามาดูการทำงานของ สี่เจ็ด กับไอ้น้องแทนสายดันนะครับเดี๋ยวตามต่อกันในคลิปหน้าว่าผมจะมีเทคนิคการปรับผันยังไงนะที่จะให้น้องแทนมันไถได้ตรงนะครับอ่าเดี๋ยวตามต่อคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ